ใครที่มีปัญหาท้องผูกนะคะ ระบบขับถ่ายไม่ดีนี่แนะนำเลยจ้าสมุนไพรดาโกกรีนนะคะ ตัวนี้กูบีทานเองมา 4-5 ปีแล้วนะคะ ตอบโจทย์สำหรับคนที่ท้องผูกขั้นเทพจะแม่จ๋าวิธีทานก็ง่ายมาก ทานแค่วันละ2 4-6 เม็ดนะคะ ทานตามอาการนะคะ ใครที่ท้องผูกมากแนะนำเริ่มที่ 4 เม็ดเลยจ้าแม่ ตัวนี้นะคะไม่ต้องต้มไม่ต้องชงให้เสียเวลาวิธีทานก็ทานแค่ก่อนนอนเท่านั้นจ้าสนใจแม่จิ้มลิงก์ตะกร้าได้เลยค่ะวิธีทานนะคะง่ายมากทานแค่ครั้งละ 4-6 เม็ดนะคะ ไม่ต้องต้มไม่ต้องชงให้เสียเวลานะคะ เป็นยาสมุนไพร ทานทุกวันนะคะ ก่อนนอนมันจะช่วยนะคะ ปรับระบบสมดุลในลำไส้มันจะช่วยทำให้การขับถ่ายของเรานะคะ กลับมาเป็นปกติครั้งเหมาะสำหรับใครที่มีอาการท้องผูกนะคะคุณบีแนะนำเลย แล้วก็เวลาที่เราปวดท้องมันจะอยู่ช่วงประมาณตี 5ถึง8โมงเช้านะคะ แล้วก็ถ่ายแค่วันละรอบนะคะ ครั้งเดียวนะคะ แบบม้วนเดียวจบนะคะสำหรับคนนะคะที่มีอาการท้องผูกนะคะ แล้วก็อยากที่จะได้สมุนไพรตัวนี้นะคะ ไปช่วยนะคะในเรื่องการทำให้ระบบขับถ่ายมาเป็นปกติครั้งนะคะ แนะนำนะคะสั่งซื้อจิ้มลิงก์ตะกร้าได้เลยจ้าจัดไปจ้าแม่จ้า